吾有夜影之剑，腾空而出，克伐四方。历史，我的源代码。
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆอยู่กับเกม HoK League of King King of Glory RoV จีนแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ตอนนี้นะคะป้าแพทอยู่กับทดลอง skin เป็น skin ของมูลาดนั่นเองนะคะ แล้วก็มูลาดนี่ก็มูลาดเดิมๆเลยมูลาดเม็ดชมพูนะคะ ก็คือเอาเม็ดชมพูมาแลกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะได้สังเกตดู detail ที่แบบ อารมกึกอารมกักมากเลย detail แบบนี้ โอ้โห ตัวอักษรแต่ละตัวที่วิ่งสิคะในกางเกงสิคะในเขาเรียกว่าอะไรกระโปรงชุด ช่างเถอะนะคะ คือแบบอย่างตึงนะคะผมนะคะมูล่านะคะ ก็เรามาดูนะคะว่าเขามีอะไรแถมมาด้วยใน skin นี้นะคะ skin นี้นะคะก็จะมีปกฟุ้งฟิ้งก่อนล่ะนะคะปกฟุ้งฟิ้งนี่ก็สวยมาก skin นี้มันมีมาปีแล้วปี2ปีแล้วปะนี่ก็จำไม่ได้เหมือนมาเข้ามาตอนไหนแต่ว่าน่าจะนานอยู่นะคะ ก็สวยอยู่ก็ยังสวยสวยอยู่สวยอยู่ก็แปลว่าสวยเลยนะคะอ่ะฮะแล้วก็ skin ข้างๆเนี่ยจะเห็นนะคะ ก็แพทก็เคยทดลองไปแล้วนะทดลองมาให้ดูแล้วนะคะ เป็นมูลาร่างเงานะ skin เงานะคะ แล้วก็อ่ะหลายคลิปเลยแพทลืมนะคะ ว่าทุก skin เนี่ยมันจะมี นี่ปุ่มกดเป็นของตัวมันเองนะคะ ซื้อแยกนะปุ่มกดนะคะ ก็เป็นกดตีแต่แม้เขาตีอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหม เขามี skin ปุ่มกดแล้วนะอ่าฮะ ROV ก็น่าจะคงจะเตรียมเข้าแล้วล่ะ skin ปุ่มกดอ่ะ เนี่ย skin เดินไปนะ skin เดินอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ มีนะคะมีนะคะ เล็กๆน้อยๆก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ทุกวันนี้นะคะเพื่อความปังนะคะ แล้ว skin นี้นะคะจะได้มาจากไหนนะคะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะรู้ว่า skin นี้ได้มาจากไหนก็มาดูกันว่า อันเนี้ยมีกี่เอฟเฟกต์นะคะ นับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเอฟเฟกต์ก็มีอะไรบ้างก็นี่ค่ะปกฟุ้งฟิ้งเอยเสียงพูดท่าทางการยืนอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นนะคะสี skill อย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะไอ้พวกเนี้ยก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้ได้มายังไงนะคะเพื่อนก็ เข้ามาสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ มีที่มาที่ไปนะคะ กดเลยเหลืองๆตรงเนี้ยตรงเท้าเนี่ยนะคะเห็นไหมก็จะใช้เม็ดชมพูในการแลกนะคะ
数据编织的世界。
skin พวกเนี้ยเม็ดชมพูก็หามาจากไหนนะคะ กดเหลืองอย่างเดียวกดเหลืองกดส้มกดอะไรอย่างเดียวนะคะมันก็จะมาตรงนี้นะคะเม็ดชมพูนะคะก็เติมคูปองนะคะ คูปองนี่สามารถเติมได้กับเพื่อนๆในกลุ่มได้เลยนะคะ เพื่อนในกลุ่มเนี่ย เขามีคนรับเติมอยู่นะคะ ก็เติมคูปองนี้นะคะ เพื่อมาแลกเอาเหรียญสุ่มนะคะเหรียญสุ่มก็1คูปองเท่ากับ1เหรียญสุ่มนะคะไปแลกเลยนะคะ แล้วก็การสุ่มนะคะ ปกติครั้งหนึ่งก็ใช้60เหรียญสุ่มนะคะอ่าฮะ60เหรียญสุ่มก็คือ60คูปอง60คูปองประมาณ45บาท50บาทนะคะ แล้วแต่ไปเติมที่ไหนนะคะ มันแล้วแต่นะคะ แล้วก็ skin เพชรชมพูนะคะ การันตี 361 เม็ดนะคะ ที่จะได้นะอ่ะฮะ ตอนนี้ป้าแพทก็สุ่มไปแล้ว 222 ครั้งนะคะ เงียบกริบเลยนะคะ สงสัยทงจะเหมากระดานนะคะอ่าฮะแต่ว่าสุ่มฟรีนะ เก็บเล็กผสมน้อยไป ตั้งแต่เกมเปิดมาก็5 6 7 ปีแล้วก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยสุ่มมานะคะอ่าฮะ ก็ ไปทดลองเล่น skin มูลาดเพชรชมพูดีกว่านะคะว่าจะฉ่ำขนาดไหนไปกันเลยนะคะ โอเคมาแล้วนะคะ skin มูลาดนะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ skin ระดับนี้ต้องให้นางยืนอยู่นิ่งๆนะคะ ให้เขาได้แสดงท่าทางของเขานะคะ ว่าเอฟเฟกต์เขามีท่าทางอะไรบ้างนะคะจะดูจากแสงฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งตรงชายกระโปรงนะคะ แล้วก็ตรงดาบแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงหัวด้วยเนี่ย โอ้โห คือแบบเทพมากฉ่ำมากนะคะ ก็ เราก็ยืนมานานแล้วนะทำไมไม่ทำอะไรเลย อย่าบอกนะว่า skin ระดับนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีท่ายืนปกติเหรอ คือยืนปกติไม่มีท่าทางอะไรเลยเหรอ ฮะ ท่าทางนิดนึงได้ไหม ขอร้องนิดนึง ขอร้องกราบไหว้ล่ะ ไม่มีคุณ ยืนเฉยๆ ไม่มีท่าทางใดๆเกิดขึ้นเลย โอ้ my god เป็นไปได้ยังไง นี่ skin ระดับไหนวะเนี่ย ไม่มีท่าทางเลยเหรอ
谁了不平事？
โอ้โห เดี๋ยวขอให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหม มีไหม ไม่มีว่ะคุณ โอ้โห เสียดายมากเลย งั้นขอดูท่าทางการเดินสิคะ เป็นยังไง มีการบินการลอยหรือการอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
我的心可不
นอกจากเสียงพากย์เนี่ย แต่ว่าเวลาเดินมีแสงมีอะไรนะ มีแบบมีสะเก็ดนะคะ โอ้ไม่มีเลยค่ะ เป็นตัวละครที่ไม่มีเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวโอ้ ไก่ก็มาขันอะไรตอนนี้ โอ้ไม่มีอะไรเลยท่าทางอะไรเลยค่ะคุณ
这里的人呢，靠程序计算奖励。
ตีธรรมดาก็สวยนะ ดาบมันมีสายไหมดาบมันมีแบบเขาเรียกว่า เห็นไหมความช้าของมีแบบทิ้งร่องรอยของดาบไว้นะคะ ไปลองตีธรรมดาใส่ อันนี้ดู passive เก็บ stack โอ้ย passive เก็บ stack คือ stack ก็คือดาบมันจะมีข้างหลังเลย ครบสี่ก็ดูสีดาบเลยตรงนี้เลย คุณดาบข้างหลังนะเห็นปะ
无论哪个江湖，
เอาบินแล้วเอาบินแล้วว่ะ
江湖。
เอาบินได้เอาบินเอานอนแล้วว่ะนอนแล้วว่ะ เอาเพิ่งมาเอาเพิ่งบินเพิ่งนอนเพิ่งอ้าว มีเหรอ ตกลงมีเหรอยืนอยู่เฉยๆตกลงมีเหรอ ฮะ ก็ทำให้หน่อยให้ดูหน่อยค่ะ มีใช่ไหมตกลงมีใช่ไหมอ้าวมีว่ะ มีว่ะ อ๋อเขามีลูกเล่นก็ว่าอยู่มันจะเป็นไปได้ยังไงที่แบบ skin ระดับนี้จะไม่มีแบบลูกเล่นมีท่าทางมีมาดอะไรมันจะเป็นไปไม่ได้ ช่วยฉ่ำมากเชย เลิศไม่ไหวเนี่ยค่ะต้องอย่างนี้สิพ่อ เมื่อกี้สงสัยยังไม่ตื่นค่ะยังไม่ตื่นยังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราถ่ายอะไรนะเลยสงสัยยังไม่รู้นะโอเคมาดู skill หนึ่งเลยค่ะ skill หนึ่งก็ลำไปอ่ะลำไปมีหน้าที่ลำก็ลำไป เห็นปะ passive มีฉ่ำนะมีดาบเก็บดาบให้เห็นตรงนี้เลยนะ เท่อะ skill หนึ่งมีลำอะมันลำได้อะมันลำได้มันฉ่ำอะ เนี่ยมันลำล้ออะ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ สวยนะ สวยนะว่าไม่ได้นะคะมาดู skill 2เลยดีกว่านี่ค่ะ เอาเป็นแบบนี้โอ้ยไม่เท่าไหร่อะว่าไม่เท่าไหร่นะ skill
古老的剑士，
ดีจังแต่ชอบท่านี้มาก
但
ท่านอนตรงดาบแล้วชอบมากชอบใจทุนเดิม
依然奏效。
อ๋อจะเป็นแบบ เวลาโดนศัตรูจะเป็นแบบ ถ้าไม่โดนศัตรูก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่เวลาโดนศัตรูอ่ะมันจะมี
谁有不
ร่างเป็นร่างอะไรสักอย่าง
是？
อ่ะไม่มีหรอ นี่ไงมีร่างอยู่ค่ะคุณเห็นไหม ร่างเป็นดาบแบบดาบป่าเห็นไหมเห็นไหมเป็นร่างวิญญาณนะเป็นร่างวิญญาณดาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำความเสียหายโผล่ขึ้นมาเห็นไหม ไหนเห็นไหมโผล่ขึ้นมาอยู่ ไหนเห็นไหมโผล่ขึ้นมาอยู่ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นี่ค่ะ แล้ว อันนี้ล่ะ ulti อะ ulti ก็ต้องเก็บ stack นะคะมูหลักเป็นตัวละครที่ต้องเก็บ
我的心可不能。
stack นะคะ ตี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 ได้ stack แล้วก็ ulti เป็นล่ะตรงนี้
天光残影，
ทำไมมันดูงงแงงอะ อีกทีดิ
剑体是我，
อ๋อเสกดาบค่ะคุณ
谁有
เสกดาบให้แบบ
是？
เป็นควบคุมดาบอะค่ะอ๋อเป็นควบคุมดาบให้มันแบบ
唯快不破。
ชุงชิงชุงชิงแล้วก็อันสุดท้ายก็ปักลงนะคะอ๋อ ว่าไม่เท่าไหร่นะ มันดูเรียบๆอะค่ะมันดูเรียบอะค่ะ
留痕。
มันดูเรียบเกินมันดูเรียบมันดูเรียบ สวยแบบเรียบๆอะค่ะแต่ป้าแพทเป็นแนวเวอร์วังอะค่ะแพทชอบอะไรที่แบบเวอร์วังอะค่ะ
此生此心，锋芒如一。
สวยแบบเรียบๆสวยแบบเรียบๆนะโอ้โหป้าแพทไม่ได้ใส่ใจป้าแพทเลยแพทชอบแบบเวอร์วังอะค่ะแต่นี่ก็สวยของมันนะแต่ว่ามันเรียบๆไง ไอเรามันติดความเวอร์วังอลังการแบบปุ้มบั้มเผากระท่อมเผาป่าอะไรเราชอบมากเลยกับภูเขาอะไรเราชอบอย่างนั้นนะคะอ่ะ
古老的剑士，
นะคะมาดู warp ดีกว่านะคะ warp จะเป็นยังไงนะคะโอเคดูซิ
依然奏效。
warp ซิ อุ้ยแปลงร่างเป็นวิญญาณ โอ้ยไม่ใช่แปลงร่างเป็นดาบ ผนึกวิญญาณเป็นหนึ่งเดียว ดาบเทวะอะไรตั้งชื่อไปแล้วเบียวนะป้าแพทก็แอบเบียวตัวเองแบบฉันก็เบียวเหมือนกันเนี่ยฉันตั้งชื่อนู่นนี่ไปเรื่อยนะ
无论哪个角度，都是我的角度。
ตั้งแต่ยีน่าสุริยันจันทราตั้งแต่เนี่ยประสานวิญญาณดาบเทวะอะไรก่อน มันไม่ได้มีภาคอะไรขนาดนั้น มาแล้วนี่ไงไหม มันแปลงร่างจริงนะมันเห็นไหม กายาเป็นหนึ่งประสานร่างดาบวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เบียวเหมือนกันเนี่ย
我的心可不能。
นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละโอ๊ยตายล่ะโอเคเนี่ยมาดูการตายสิคะเป็นยังไงนะจ๊ะ ขอตายหน่อยนะแป๊บนึงนะถ้าตายเป็นไง
依然奏效。
ยิงอย่างนี้ โอ๊ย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 ตายอย่างนั้นเลยเหรอ ตายแบบตุ๊บแล้วก็ เป็นวิญญาณแบบนี้เหรอ แสดงว่าเราต้องมาตายใกล้ๆแล้วเนี่ยดูทรงแล้วต้องมาตายใกล้ๆตายเลยโอเคให้มันยิงให้มันยิง
谁有不平事？
จะได้เห็นเวลายิงดิมายิงก่อนก็มา ยิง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 เอายิงสิโว้ยยิงเอาทำไมไม่ยิงยิงดิ
无论哪个角落，
ตายแล้วก็เห็นไหมอ๋อแล้วโอ้โหไอ้ลูกปีโป้งก็มาบังอีกชีวิต
就
โอเคไม่ต้องดูแล้วค่ะคุณแต่แค่นั้นแหละถ้าตายนะคะโอเคไปดูแบบ เอฟเฟกต์แบบเสียงชัดๆนะคะโดยที่ไม่มีเสียงแบบแพทนะคะไปเลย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 
世间大不平，非我不能消。这里的人们靠程序执行侠义。我级之剑依然奏效，唯快不破。
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะป้าแพทก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะคะว่า skill 2นะคะ หลังที่เราเก็บ stack ครบ4 stack แล้วนะคะ กับที่เราไม่เก็บ stack นะคะ มันจะมีอะไรกิมมิคเปลี่ยนไปนะคะ โดยที่ skill 2ของเรานะคะ ที่ยังไม่มี stack หรือยังไม่เก็บ stack เนี่ย
谁有不平事？
มันจะ ไม่มีร่างเงาออกมานะคะ แต่ว่าเวลาเราเก็บ stack ครบ4แล้วอะแล้วเรากด skill 2อะมันจะมีร่างเงาพุ่งออกมากับดาบด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าไม่สังเกตนะคะ ก็ไม่เห็น จริงๆป้าแพทก็ไม่เห็นหรอก เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ตอนทำแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าป้าแพทก็เป็นคนอย่างเงี้ย แต่เวลาพูดแล้วก็แบบจะหูดับตับไม่ตามองไม่เห็นนะคะ เวลาใช้ปากพูดนะคะ งงเหมือนกันนะคะ ปากกับตาเหมือนเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ย หูก็แทบไม่ได้ยินเวลาพูดอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนว่า skin มูหลานนี่สวยสมราคาหรือเปล่านะคะ สวยสมมงปังอลังการเครื่องกระตุกหรือเปล่านะคะ ระเบิดเครื่องไหมนะสำหรับป้าแพทว่าก็ยังพอได้อยู่นะคะ เพราะมันไม่ได้เอฟเฟกต์ไม่ได้อลังการอะไรมากนะคะ แต่เน้นดูแพงนะ แต่ไม่เน้นอลังการนะคะ มันก็ นั่นแหละผิดกับป้าแพทหน่อยป้าแพทชอบเน้นอลังการไม่ต้องดูแพงก็ได้ขออลังการนะคะ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าตกผัดตกบกพร่องอะไรขอโทษขออภัยไว้ก่อนเลยนะจ๊ะก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะใครที่นะคะอยากสนับสนุนป้าแพทนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์สามารถกดไลค์ให้ได้เลยนะคะ กดติดตามนะส่งดาวในคลิปนะคะในเพจ Facebook นะคะ หรือว่าส่ง Super Chat Super Thanks อะไรขอบคุณมากๆใน YouTube นะคะ แล้วก็หรือใครจะช่วยสนับสนุนนะคะ ซื้อของผ่านลิงก์ Shopee lazada ของป้าแพทก็ได้นะคะ ซื้อของอะไรก็ได้ค่ะใน lazada หรือ Shopee ก่อนจะซื้อก่อนจะจ่ายเงินก็ขอให้มากดผ่านลิงก์ป้าแพทนะคะ เข้าแอปนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆเลย หรือว่าใครนะคะจากจะสนับสนุนแพทนะคะ ทาง TikTok นะคะก็สามารถไปซื้อของใน TikTok ได้เหมือนกันนะคะป้าแพทก็มีร้านใน TikTok นะคะเป็นร้านตัวแทนขายอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถกดซื้อผ่าน TikTok แพทได้นะคะขอบคุณมากๆเลย เจอกันนะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่รบกวนเวลาแล้วโชคดีนะคะ skin หน้า skin ไหนก็ติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ bye.